สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยเตยาเปิดดวงนะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมาทำเรนดอมในหัวข้อเรื่อง โชคชะตาช่วงนี้ของคุณ เออ เรามาดูกันซิว่าโชคชะตาช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางเหตุการณ์บางข้อความ หรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เรามาดูกันซิว่าโชคชะตาช่วงเนี้ยของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง เออนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ไม่สามารถจะตรงกับดวงของแบบคนใดคนหนึ่งได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะถือว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมและการรับฟังด้วยนะคะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะจ๊ะ ไตยาเก้า ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ ตามด้วยเลขเก้าในการอ่าเช็คพลังงานเช็คดวงส่วนตัวนะจ๊ะ กรุณาให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดแล้วก็คำถามอ่าตามความเป็นจริงที่คุณอยากจะทราบนะคะอ่าส่วนเต้ยติดอ่าติดเขาเรียกว่าติดอะไรอ่ะติดรายติดดวงอ่ะการการตอบดวงรายส่วนตัวใครไว้เดี๋ยวจะตอบให้วันนี้นะ โอเคไหม ขออนุญาตปิดเน็ตแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาดูกันเลยว่าโชคชะตาช่วงเนี้ยของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ ใช้สมาธินึกถึงเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำจิตให้สงบนิ่งนะคะ เราจะขอหยิบไพ่ขึ้นมาก่อนเลยสิบใบ หยิบไพ่สิบใบนะ ดูซิว่าโชคชะตาช่วงนี้ของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ พลังงานของไพ่ค่อนข้างมีพลังงานนะคะ ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยได้ไพ่ที่ดีจงน้อมรับพลังงานแล้วเชื่อว่าสิ่งดีนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ <coughs> ไพ่ใบที่หนึ่ง Temperance การเปลี่ยนแปลงนี้ดวงของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะไพ่ใบที่หนึ่งนี้คือไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง พลังงานภายในร่างกายของคุณก็ดี ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเช่นเดียวกันหรือนะด้วยสภาวะใดๆก็ช่างที่คุณผ่านพบประสบมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการงานการเงินชีวิตความเป็นอยู่ใดๆก็ดีนะ ที่คุณประสบพบเจอมาถ้าก่อนหน้านี้ คุณจะเจอปัญหาอะไรมาที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเค ต่อไปนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนี่ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเลือดเรื่องน้ำในร่างกายระบบน้ำในหูระบบน้ำในร่างกายเกี่ยวกับเรื่องเลือดความดันโลหิตหรืออะไรต่างๆหรือเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในร่างกายมันจะมีความสมดุลมากขึ้นจะดีขึ้นอ่าถ้าปัญหาสุขภาพนะมองว่าจะดีขึ้นถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในสิ่งที่มองไม่เห็นช่วงนี้อ่าไพ่บอกว่าพยายามกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัวกรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้ากรรมนายเวรบิดรมารดาพยายามกรวดน้ำเนาะให้เหมือนกับว่า บุญกุศลตรงนี้ส่งเสริมเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีให้กับคุณหรือถ้าคุณทำอยู่แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะช่วยส่งเสริมให้แบบดวงคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนาะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นดวงบางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วนะมาสักระยะหนึ่ง Judgment คือการหลุดพ้นอ่าฟ้าเปิดดวงเปิดการหลุดพ้นคำพิพากษาบางคน บอกเลยบางคนดวงจะเปิดดวงจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกฟ้าพลิกดินเลยคุณเอ๋ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ Temperance เนี่ยคืออ่าขึ้นคู่กับ Judgment เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าบุญกุศลคุณงามความดีการปฏิบัติหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้กระทำมาอาจจะเป็นบุญเก่าก็ได้นะแต่อดีตชาติก็ได้หรือบุญใหม่ก็ได้เนี่ยช่วยเหลือส่งเสริมให้ในขณะนี้ดวงของคุณได้พลิกฟื้นมีการเปลี่ยนแปลงหลุดจากคาม่ามาเลยเนาะหลุดจากสภาวะเจ้ากรรมนายเวรบางคนจะได้เจอคู่รักคนรักด้วยนะบอกเลย เนาะบางคนเนี่ยจะได้เจอคู่รักคนรักด้วยนะ Judgment เห็นไหมเหล่าเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป่าแต่เป่าสังแล้วเออคุณได้หลุดพ้นและคุณได้รับคำพิพากษาและคุณได้ถูกปลดล็อกและฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วนะนี่เห็นไหม เทวดาขึ้นสองใบเลยนะเห็นไหมเทวดาขึ้นสองใบเลยนะ Temperance เห็นไหมเขามีปีกเออมีปีกเทวดาขึ้นสองใบเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีบุญกุศลสิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำมาว้าว อ่ะ ชีวิตจะมีการเริ่มต้นการพัฒนาเห็นไหม เด็กถือไม้เท้าบอกได้เลยว่าชีวิตคุณกำลังจะเจริญเติบโตการงานหรือว่าการเรียนรู้การพัฒนาหรือเรื่องความรักใดๆก็ดีกำลังจะมีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีมีการเจริญเติบโตไปตามจังหวะและเวลาเห็นไหม ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเจริญเติบโตไปตามกาลเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินชีวิตความเป็นอยู่หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพนี่สุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะคือการพัฒนาการเติบโตเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตคือเด็กถือไม้เท้าถ้าเป็นเรื่องการงานหรือการศึกษาเล่าเรียนใดๆก็ดีมันกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะมีความเติบโตเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น The High Priestess ช่วงนี้เซนส์จะแรงเซนส์จะแม่นช่วงนี้อ่าคุณจะมีเสน่ห์ช่วงนี้คุณจะมีกฎแรงดึงดูดคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนเรียนรู้อะไรที่ได้สามารถรวดเร็วว่องไวเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนที่มีสื่อเขาเรียกยังไงอ่ะ สื่อยานสื่อสื่อยานบารมีที่สามารถเขาเรียกไงลิงก์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลิงก์กับพลังงานภายในของคุณลิงก์กับ อะไรในสิ่งที่คุณลี้ลับที่มองไม่เห็นเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะ ไพ่ The High Priestess เทพีพระจันทร์นักบวชหญิงผู้ปฏิบัติธรรมอ่าผู้ที่มีบุญบารมีผู้ที่สวดมนต์ผู้ที่ถือศีลนั่งสมาธิผู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับเวทมนต์คาถาผู้มีเมจิ เข้าใจคำว่าเมจิไหมผู้มีเวทมนต์อยู่ในตัวเองผู้มีพลังจิตอันล้นเหลือผู้ที่สามารถมีเซนส์ผู้ที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีผู้ที่ช่วงนี้จะมีเสน่ห์และคุณเป็นคนฉลาดเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วทันใจแล้วก็เป็นคนที่ คือเป็นคนที่มีความลึกลับอยู่ในตัวเองไม่สามารถที่ใครจะหยั่งรู้ตัวของคุณได้เลยว่าช่วงเนี้ยคุณเป็นยังไงอะไรยังไงนี่นี่คุณเป็นคนที่เก็บตรงเนี้ยไว้ค่อนข้างลึกซึ้งแล้วเป็นคนที่ ยากมากว่าแม่ขาว่าใครจะมารู้ว่าคุณเป็นอย่างไรณตอนนี้คือ The High Priestess เนี่ยเป็นคนลึกลับเป็นคนที่ มีดีอยู่ในตัวเองแล้วเป็นคนที่ถ้าได้ขุดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยพลังตรงนั้นของคุณนะจะสามารถแบบอุ้ยเลิศเลอ perfect อลังการเวอร์วังมากนี่เห็นไหมบางคนบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมเห็นไหมนับถือพระแม่กวนอิมอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเจ้าแม่กวนอิมปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสูงรักษานักบุญนักบวชเออนักผู้ปฏิบัติธรรมเห็นไหมถ้าคุณมาทางนี้นะค่อนข้างที่จะแบบ อ่าโชคเข้าข้างคุณเลยเนาะเป็นคนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับพลังงานสิ่งลี้ลับเห็นไหมเด็กถือถ้วยเด็กถือไม้เด็กถือถ้วยแรงปรารถนาแรงอธิษฐานความสุขความสำเร็จความสมหวัง กำลังจะเกิดขึ้นคุณปรารถนาสิ่งใดล่ะคุณอธิษฐานเรื่องอะไรไว้ล่ะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะ ใช่ ความรักการงานสุขภาพเห็นไหมสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนแรงดึงดูดแรงปรารถนาแรงอธิษฐานแล้วช่วงนี้จะมีเสน่ห์บอกเลยช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะจะมีคนเข้ามาเขาเรียกยังไงอะ มา วนเวียนอยู่ในแบบ ดวงของคุณอะมาวนเวียนอยู่ในในดวงในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ช่างมากกว่าหนึ่งคนนี่อ่ะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าคืออะไรคะ การติดต่อสื่อสารการเจริญก้าวหน้าการเจริญเติบโตการขยับขยายความก้าวหน้าความก้าวไกล สิ่งที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความก้าวไกลมีการได้รับการติดต่อสื่อสารจากแดนไกล มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสขยับขยายผลงาน หรือว่ามีการได้รับการติดต่อจากที่หนึ่งที่ใดเป็นที่ที่แบบในการติดต่อสื่อสารจากแดนไกลแปดไม้เท้าคือความเจริญรุ่งเรืองใช่แปดไม้เท้าคือชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้นการพัฒนาเจริญเติบโตรุ่งเรืองเจริญหุยงอกงามงอกงามเจ็ดไม้เท้าการปกป้องคุ้มครองตัวเองการ protection มีการรู้สึกว่า อุปสรรคหรือปัญหาหรือว่าอะไรก็ช่างที่อยู่เบื้องหน้าคุณคุณจะสามารถแก้ไขข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยดีคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความสามารถเป็นคนสามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาหรืออุปสรรคนั้นได้เห็นไหมคือ ชัยชนะนะ เจ็ดไม้เท้านี่คือไพ่แห่งชัยชนะนะคุณกำลังจะ ขจัดปัดเป่าปัญหาหรืออุปสรรคที่เป็นขวากหนามอยู่เบื้องหน้าคุณไปได้อย่างราบคาบเห็นไหม ชัยชนะต่อปัญหาชัยชนะต่ออุปสรรคชัยชนะต่อสิ่งกีดขวางนี่อะไรก็ช่างที่มาสกัดดาวรุ่งที่มาขวางหน้ากีดกั้นคุณคุณจะข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคตรงนั้นไปได้ด้วยสติปัญญาความฉลาดด้วยบุญบารมีอ่าด้วย ด้วยยังไงอ่ะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอ่าหรือด้วยบุญกุศลคุณงามความดีแต่หนหลังมาช่วยส่งเสริมเห็นไหมขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคหรือแม้กระทั่งวาระแห่งคามากรรมเวรอะไรต่างๆนี่จะหมดสิ้นไปเห็นไหม อ่าราชาถ้วย King of Cup อ่าต่อไปเป็นราชาถ้วย King of Cup เห็นไหมความรักอ่าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเขาบอกว่าสุขภาพคุณเนี่ยจะดีขึ้นเออชีวิตความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้น บางคนมีโอกาสได้เจอสายเปย์เห็นไหมคือไพ่ราชาถ้วยเนี่ยคือไพ่ผู้ใหญ่ใจดีบางคนจะเจอสายเปย์นะเจอความรักที่ดีเจอเจอคนที่มามอบมาเปย์เงินเปย์ทองให้คุณคนเป็นลักษณะประมาณว่าคนผิวขาวอวบๆนิดหนึ่งเออเจ้าเนื้ออารมณ์ดี อ่าเหมือนคนเจ้าชู้แต่ก็ไม่เจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ยเป็นคนมีเสน่ห์คนเนี้ยเออหรือไม่งั้นตัวคุณเองช่วงนี้นี่แหละจะดูดีมีเสน่ห์เออสุขภาพร่างกายจะดูดีผิวพรรณจะเปล่งปลั่งออร่ารัศมีจะจับเห็นไหมสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆใบต่อไปเป็นสิบเหรียญ เลิศค่ะคุณแม่ขาอ่าเงินเยอะแยะเลยช่วงนี้เออพลังงานแรงดึงดูดจิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดเงิน หรือคนที่มีเงินที่จะมาเปย์คุณอย่างแน่นอนแน่แท้เชียวนะหนึ่งดาบความชัดเจนชัยชนะประสบความสำเร็จข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวหลายๆสิ่งไม่ดีจะถูกปัดเป่าไปโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีและคนที่รักคุณนี่เซนมาประมาณนี้แหละเนาะ สิบเหรียญนี้คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะกฎพลังงานแรงดึงดูดนี้จะดึงดูดแบบ ดึงดูดความเป็นเศรษฐีดึงดูดฐานะที่ดีดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดความร่ำรวยขอพรค่ะสวดมนต์ภาวนาปฏิบัตินะใครที่ทำอยู่แล้วโชคดีจะเข้ามาหาคุณส่วนใครที่ยังไม่เคยทำลองทำดูนะความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเนาะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านในบ้านใครมีพระโพธิสัตว์กวนอิมเห็นไหมเพราะว่าไพ่ The High Priestess เนี่ยนักบวชหญิงขึ้นตรงกับตำแหน่งสิบเหรียญสิบเหรียญคือครอบครัวสิบเหรียญคือความสัมพันธ์สิบเหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์สิบเหรียญคือไพ่แห่งเศรษฐีไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บ่งบอกถึงว่าถ้าบ้านของคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมเทพที่เป็นผู้หญิงหรือเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ช่างหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ช่างที่คุณนับถือ แล้วคุณปฏิบัติต่อต่อท่านด้วยนะหมายถึงว่าคุณสวดมนต์คุณไหว้คุณขอพรคุณปฏิบัติคุณไม่ได้ละเว้นคุณไม่ได้ทิ้งขว้างเนี่ยสิ่งดีกำลังจะเกิดนะบางคน บ้านเลขที่จะให้โชคนี่บ้านเลขที่จะให้โชคนะบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านจะให้โชคให้มาทางรูปแบบบ้านเลขที่หรือไม่งั้นคุณก็จะฝันเห็นของสูงนะฝันเห็นเทพฝันเห็นองค์พระพุทธรูปฝันเห็น ของสูงอะฝันเห็นเบื้องบนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางหรือของที่เคารพบูชาครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสถานที่บ้านเรือนของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณบางคนอาจจะได้โชคแบบฟุกๆในการเสี่ยงโชค หรือบางคนอาจจะได้โชคจากแบบอะไรก็ได้ที่เป็นโชคแล้วคุณได้เงินน่ะเออเนาะบางคนก็ประสบความสำเร็จธุรกิจกิจการทำงานทำมาค้าขึ้นค้าขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตนี่เห็นไหม อ่าหนึ่งดาบเนาะหนึ่งดาบ Ace of Swords บอกว่ายังไงคะ บอกว่าปัญหาอุปสรรคใดๆที่คุณเจอมากำลังจะจบสิ้นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเออปัญหาการเงินหรือว่าสุขภาพไม่ดีการเจ็บป่วยหรือว่าคุณมีปัญหาการเงินหรือว่าปัญหาชีวิตปัญหาอะไรก็ช่างที่คุณเจอมาเนาะกำลังจะถูกปัดเป่าด้วยบุญบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่คุ้มครองคุณอยู่ในบ้านหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิตายายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยกำลังจะปัดเป่าปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณบ้านเรือนคุณเนาะ ความสุขความสำเร็จชัยชนะความชัดเจนบางคนนี่ความรักมานะ บางคนมีโอกาสเนาะมีเด็ก อายุน้อยกว่าเด็กถือไม้เด็กถือถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยเอ้ยประมาณเนี้ยมายุ่งเกี่ยวในชีวิตคุณเนาะไปในทางที่ดีนะบอกเลยว่าไปในทางที่ดีคนพวกเนี้ย เออไม่ <laughs> ไม่ใช่ว่าคำว่าคนพวกนี้นะคือคือคือคนกลุ่มเนี้ยคนคนหลากหลายลายล้อมพวกเนี้ยอ่าเป็นดวงที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับดวงของคุณแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเต้ยมีความรู้สึกว่าได้เงินประสบความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยประมาณนี้เลยนะเพราะว่าพลังงานตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็โอเคนะทีนี้ใครผ่านมาพบคลิปนี้อ่ะใครผ่านมาพบคลิปนี้ในช่วงจังหวะนี้พิมพ์คำว่า น้อมรับพลังงานดีๆหน้าไพ่นะพิมพ์คำว่าน้อมรับพลังงานดีๆหน้าไพ่ไปเลยจ้ะเนาะเพราะว่าสิ่งตรงนี้เป็นพลังงานที่ดีถ้าคุณเชื่อว่า พลังงานนี้สิ่งดีนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้สิ่งดีนี้จงเกิดขึ้นจริงกับคุณในเร็ววันนี้นี่คือโชคชะตาถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นโชคชะตาของคุณอ่ะเดี๋ยวเต้ยขออีกห้าใบนะขออีกห้าใบมาดูกันซิว่า โชคชะตาช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอีกห้าใบนะคะขออีกห้าใบ ขออีกห้าใบนะคะโชคชะตาช่วงนี้ของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างมือโดนกล้องบ่อยมาก อ่ะ เอ้า อ่ะอีกใบหนึ่งอืม ท้ายสำรับเป็นสี่ถ้วยคุณกำลังจะรับการหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณกำลังจะรับของขวัญจากฟ้าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีจากสิ่งที่คุณไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็ได้สิ่งดีๆกำลังจะหยิบถูกหยิบยื่นมาให้คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอะไรอยู่ข้างหน้ามันก็จะมีมาเพิ่มอีกนะสมมุติว่าคุณมีบ้านมีอ่าอะไรอยู่แล้วอ่ะมันก็จะมีอะไรมาเพิ่มยื่นเข้ามาให้คุณอีกไปในทางที่ดีนะจ๊ะนะจ๊ะใบต่อไปเก้าดาบใครเครียดช่วงนี้อาจจะเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งกับชีวิตรู้สึกว่าเอายังไงดีหรือบางคนเป็นโรคที่นอนไม่ค่อยหลับอ่าบางคนอาจจะเป็นนะมันเป็นได้นะเป็นโรคยังไงคือ นอนแล้วมันก็ไม่หลับหรือหลับแล้วตื่นมาก็ไม่หลับอีกอะไรอย่างเงี้ยเก้าดาบเนาะเครียดวิตกกังวล The Chariot The Chariot การเดินทางการเดินทาง ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จมองเห็นเช่นนี้การเดินทางไปข้างหน้าสู่เป้าหมายแห่งความสุขความสมหวังและความสำเร็จบางคนจะได้มีการเดินทาง อ่าบางคนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสายการงานบางคนมีโอกาสเดินทางไกล บางคนมีโอกาสเดินทางไปทำบุญ เนี่ยบางคนมีโอกาสเดินทางไปสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่คุณเนี่ย จะได้ไปทำบุญ จะได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอยากจะไปอะไรประมาณนี้ด้วยนะบางคนแม่ย่านางจะให้โชค บางคนจะได้รถคันใหม่รถสีดำป้ายแดงรถสีขาวป้ายแดงอ่ารถสีแดง สีทองได้หมด นี่ มีโอกาสได้นะสีขาวป้ายแดงสีดำป้ายแดงสีทองป้ายแดง รถสีแดงป้ายแดงก็ได้คุณมีโอกาสได้รถป้ายแดงคุณมีโอกาสได้รถใหม่ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางบางคนทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการ import export import อะไรประมาณนี้ก็จะดีนะโดดเด่นนะบางคน จะต้องเกี่ยวข้องอ่ะแม่ย่านางคุณจะให้โชค มองเห็นรถสีดำมองเห็นรถสีขาวมองเห็นรถสีทองมองเห็นรถสีแดงแม่ย่านางจะให้โชค ใครที่เครียดเรื่องเงินเรื่อง คือมันจะหมดเรื่องเครียดไปนะสิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้เชื่อไหมบางคนคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงแล้วเป็นสิ่งที่แบบของชิ้นใหญ่อืม เป็นของชิ้นใหญ่ เป็นเหมือนกับว่าอุ๊ยอะไรอย่างเนี้ยคุณจะกำลังจะได้นะกำลังจะได้สิ่งตรงนั้นนะ อ่าหกดาบปัญหากำลังจะคลี่คลายสถานการณ์กำลังจะดีขึ้นแปดดาบเห็นไหม ถ้าคุณรู้สึกว่า อะไรที่มันไม่มีทางออกไม่มีทางไปอะไรที่มันเหมือนตันมันจะมีทางออกมันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น การตัดสินใจของคุณจะนำไปสู่แสงสว่าง แห่งทางออกของชีวิตเนี่ยหรือ อีกอย่างหนึ่งนะ คือถ้า ถ้ามองเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนทางไกล คนที่หันหลังให้กันคนที่บล็อกกันไปคนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันคนที่อยู่ทางไกล อ่าเนี่ยการบล็อกการหันหลังให้กันการไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน กำลังจะติดต่อสื่อสารหรือเดินทางมาหาคุณนี่นี่นี่มันมีพลังงานตรงนี้เข้ามาด้วยเนาะเก้าดาบคนที่ทำให้คุณเครียดกังวล คนที่ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับคนที่อยู่ไกลกันคนที่โอ้ขาดการติดต่อสื่อสารกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเกินแปดวันอ่ะหกวันแปดวัน คนที่บล็อกกันไปเนี่ย มีโอกาสที่จะ return หรือว่าเดินทางมาหาคุณอ่ะ ประมาณนี้นะคนที่เขามีความแตกต่างกับคุณต่างด้วยอายุสีผิวต่างด้วยวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัด อยู่ไกลๆอะไรอย่างนี้เหรอมีโอกาสเดินทางหรือว่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณเรื่องการเงินเด็กถือเหรียญนี่การเงินคุณจะมีนะคุณจะมีการเงินมาเรื่อยๆเลยนะ มันจะได้รับการเงินจากทางไกลอ่ะได้มีดวงมีมีสิ่งที่คิดตรงนี้นะคุณกำลังจะรับเงินจากทางไกลของขวัญทางไกล หรือจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาหรือติดต่อสื่อสารมาหาคุณคุณจะได้ของขวัญอ่าชิ้นใหญ่ ได้บางคนได้บ้านบางคนได้รถบางคนได้เงินแบบรัวๆไหลเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเร็วๆนี้มันจะมีบางคนมีโอกาสนะจะได้เงินหรือว่าได้อะไรที่มันชื่นใจแล้วมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในที่ที่คุณอยากจะไปด้วยนะเออเป็นที่ที่แบบดูเหมือนว่าได้ไปทำบุญ เนี่ย ได้มีความรู้สึกว่าบางคนจะมีโอกาสเดินทางได้ไปในที่ที่คุณอยากจะไป มาเป็นที่ที่แบบเหมือนว่าได้คุณจะได้ไปทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปรารถนาที่คุณแบบ ตั้งใจเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือคิดเอาไว้ว่าอยากจะไปตรงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสได้ไปตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวขอขยายแปดดาบหน่อย ขยายแปดดาบนะคะ The Hermit คุณจะเจอแสงสว่างคุณจะเจอทางออกคุณจะเจอคนที่มีสติปัญญาครูบาอาจารย์ The Hermit นี้คือครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแก่ฤาษี บุญบารมีเห็นไหมการปฏิบัติการสวดมนต์การภาวนานักบุญนักบวชนักพรตนักบวช ผู้ที่มีศีลผู้ที่มีสติปัญญาผู้มีความฉลาดผู้ที่มีบุญบารมีผู้ที่ มีเขาเรียกยังไงอ่ะ อ่ามีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำแสงสว่างมาให้ดวงชะตาของคุณอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมืดมันบอดมันมีทางตัน มันจะมีทางออกจะมีคนนำทางเห็นไหม The Hermit คือ สติคุณจะมาปัญญาคุณจะเกิดความฉลาดละอันที่อยู่ในลึกๆในใจของคุณอ่ะมันจะผุดขึ้นมาแล้วมันจะส่งผลที่แบบว่าให้คุณมีปัญญาให้คุณมีความฉลาดให้คุณมีแบบ มีหนทางอ่ะมีทางออกในสิ่งนั้นๆที่คุณเผชิญอยู่เห็นไหม อีกอย่างหนึ่งนะมีคนตามติดตามสืบตามส่องตามจ้องตามดูชีวิตคุณอยู่เพราะว่าอะไร อ๋อ The Hermit คือการส่องการมองการดูการตามติด คนที่นิ่งเงียบหายไปคนที่ไม่ได้คุยกันคนที่บล็อกกันไปคนที่ขาดการติดต่อสื่อสารกันเห็นไหมยังตามติดตามส่องตามดูชีวิตคุณอยู่ไม่ได้ปล่อยชีวิตคุณนะไม่ได้ปล่อยชีวิตนะ The Hermit ใบเนี้ยอ่ะท้ายสำรับเป็น Queen เหรียญค่ะพระแม่ลักษมีเงินก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่อ่าไพ่ Queen เหรียญราชินีถือเหรียญเป็นไพ่แห่งธาตุดินเนาะเป็นไพ่แห่งความหนักแน่นความอดทนความมั่นคงอ่าบางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ อ่าเงินอสังหาริมทรัพย์เงินจากการขายที่ดินเงินจากการเป็นนายหน้าเงินจากการประมูลเงินจากการทำธุรกิจเงินจากอะไรก็ช่างเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นราชินีถือเหรียญบอกเลยความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ใครเป็นสายมูเตลูใครเป็นลูกรักพระแม่ลักษมีใครชอบไหว้พระแม่ลักษมีคุณได้ชัวชัวร์ คุณได้ชัวร์เลยเงินคุณกำลังจะเข้ามานะจ๊ะบอกได้เลยนะบอกได้เลยนะว่าเงินคุณกำลังจะเข้ามาพระแม่ลักษมี Queen of Pentacles ราชินีแห่งเหรียญผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งเงินทองผู้ที่นั่งทับกองเงินกองทองผู้ที่เกิดมาพรั่งพร้อมด้วยความร่ำรวยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความมั่งคั่งความร่ำรวยเศรษฐีเงินก้อนใหญ่หลักแสนหลักล้านเข้ามารัวๆจ้ะ โอเคไหม ประสบความสำเร็จเห็นไหมแสงสว่างจะเกิดขึ้นในชีวิตต่อให้คุณมีทางตัน มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันตันแต่ที่จริงแล้วไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญทานบารมีที่ทำ The Hermit เห็นไหมยิ่งนิ่งยิ่งสงบยิ่งเงียบคุณยิ่งได้เชื่อไหม สมาธิ ความฉลาด อยู่ในตัวคุณครูบาอาจารย์พลังแห่งฤาษีพลังแห่งครูบาอาจารย์อยู่ในตัวคุณเห็นไหม พลังแห่งบุญบารมีคุณมีพรที่ติดตัวมีบุญบารมีที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นคนที่มีพลังโอโซอันเก่าแก่เห็นไหม คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนล้ำลึกคุณเป็นคนที่ มี energy พลังงานที่ค่อนข้างโอเคระดับสูงอะอยู่ภายใน แล้วสักวันหนึ่งมันจะส่งแสงสว่างเป็นศักยภาพที่ออกมาสู่ภายนอก แล้วมันจะนำสิ่งตรงนี้ พาคุณไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวย ทีนี้ เต้ยมีความรู้สึกว่าไม่ขอก็ได้ ก็จะได้อะ เพราะอะไร นี่ไง บุญมันมาอาจังหวะมันมาดวงมันมาโชคชะตามันมาไม่ขอก็ได้ มันก็มาเห็นไหม การเงินความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คือ บางคนได้ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะ บางคนได้รถ บางคนได้เงินก้อนเลยเนี่ย บางคนเจอสายเปย์บางคนเจออะไรที่ได้จะได้เงินอ่ะสิบเหรียญที่เงินที่รวยที่สุดในสำรับนั่นนะคะ คุณเอ๋ย อ่า บางคนเนี่ย ได้เดินทางไปรับเงิน <laughs> ไม่รู้สิ พูดอย่างนี้แหละ เดินทางแล้วโชคดี เดินทางแล้วได้เงิน เดินทางแล้วมีเงิน จะได้เดินทางไปรับเงิน รับมรดก อุ้ย มาได้ยังไงอะรับมรดกอะ ได้ ไม่รู้แหละ คุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ได้จริงๆนะ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับของขวัญชิ้นใหญ่ นี่คือโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ น้อมรับพลังงานสิ่งดีๆหน้าไพ่ได้เลย เรื่องอะไรที่คุณเครียดวิตกกังวลจะหมดสิ้นไปทางตันทางมืดทางบอดที่คุณน่าจะคิดว่ามันเจอ มันก็จะเจอทางออกแสงสว่างจะเกิดขึ้นเห็นไหม The Hermit นี้แสงสว่างจะเกิดขึ้น จะมีทางออก แล้วทางออกสิ่งนี้จะเป็นอ่า หนทางแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยด้วยบอกไว้เลยนะคะ ประมาณนี้นะโอเคนะ สวัสดีค่ะ